คิดจะช่วยเหลือคนอื่น อย่าลืมดูท่าทีของตนเอง คิดจะเปลี่ยนแปลงคนอื่น อย่าลืมมองเจตนาของตนเอง ช่วยเหลือคนอื่นย่อมเป็นเรื่องที่ดี แต่จะดียิ่งกว่าถ้าเราไม่ลืมสำรวจท่าทีของเรา คิดจะช่วยเหลือใคร ควรใช้จิตใจและท่าที แห่งความรัก ความปรารถนาดี ไม่ใช่ท่าทีของผู้ที่ดีกว่า เหนือกว่า กำลังสงเคราะห์ผู้ที่ด้อยกว่า จะช่วยเปลี่ยนแปลงคนอื่นให้ดีขึ้น ก็ต้องเข้าใจก่อนว่า คนทุกคนจะเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อเขาคิดจะเปลี่ยนแปลงด้วยตัวเขาเองเท่านั้น คนอื่นเป็นได้เพียงเหตุปัจจัยเสริม จึงต้องตั้งต้นให้ถูกว่าเราอยู่ในบทบาทใด ทำด้วยเจตนาใด จึงจะเป็นความปรารถนาดีที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริง เมตตาธรรม กรุณาธรรม เป็นสิ่งประเสริฐในโลก ในหมู่มนุษย์ และสรรพชีวิต ทว่าเมตตากรุณา พึงตั้งต้นจากจิตใจที่บริสุทธิ์ และประกอบด้วยปัญญาที่กระจ่างชัด จึงจะเป็นประโยชน์ไม่ก่อโทษภัย ทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เส้นทางชีวิตของมนุษย์และสรรพสัตว์ย่อมมีราบเรียบบ้าง ลุ่มดอนบ้าง ถลายลื่นบ้างเป็นธรรมดา ใจที่สงบไม่อาจช่วยเปลี่ยนทางลุ่มดอนให้เป็นทางราบเรียบ แต่สามารถช่วยให้เราเดินบนทางลุ่มดอน ด้วยความเหนื่อยกายแต่ไม่ทุกข์ใจ ใจที่มีสติไม่ได้ทำให้เราเดินสะดุดในทางลื่นไถล แต่จะทำให้เราเดินทุกย่างก้าวไปอย่างมั่นคง แม้จะพลาดพลั้งรื่นล้มบ้าง แต่อย่างน้อยก็รู้ว่าล้มเพราะอะไร และควรลุกเดินได้ต่ออย่างไร เส้นทางนี้เมื่ออยู่บนทางถึงอย่างไรก็ต้องเดินต่อไป เส้นทางเป็นอย่างไร เป็นเรื่องของกรรม เรื่องของการกระทำในอดีตในปัจจุบันที่พาให้เป็นไป แต่ทุกสุขอย่างไร เปลี่ยนผลบั้นปลายได้หรือไม่ กลับขึ้นอยู่กับจิตใจ ที่เผชิญหน้าบนเส้นทางเหล่านั้น เส้นทางที่อยู่กับกรรม แต่ผลอยู่ที่ใจ อยู่ที่ปัญญา ยามที่ชีวิตราบรื่น หมั่นสำนึกคุณ ไม่ประมาทในชีวิต ใช้โอกาสที่มี ทำประโยชน์ให้มาก ยามที่พบเจออุปสรรค หมั่นเรียนรู้ ไม่โกรธพลาน ไม่ตีโพยตีพาย ไม่มองเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่ ไม่ทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยาก ยามทำงาน ฝึกใช้ใจเป็นกลาง ไม่ทิฐิ ไม่อคติ ไม่คิดเคืองเรื่องเก่า ยามพักผ่อน ฝึกปล่อยวาง ฝึกผ่อนคลาย ให้ได้พักทั้งกายและใจ ยามอยู่ว่างรักษาความสงบ ไม่หากิเลสมาเติมเต็ม หมั่นทบทวนตนเอง ชำระความคิดให้กระจ่างใส เช่นนี้ไม่ว่าอยู่ที่ไหน ไม่ว่าทำอะไร เราก็จะมีแต่พลังบวกให้กับตนเอง และคนรอบกายอยู่เสมอ ขอขอบคุณบทความ Bodhisat Heart ภาพประกอบ Pixabay เสียงดนตรี Kinemaster ค่ะ